สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ วันนี้เป็นฤกษ์งามยามดีค่ะ เราก็ทำการเก็บเกี่ยวข้าวที่บ้านสวนของเรานะคะ เดี๋ยวจะเก็บภาพบรรยากาศงานวันนี้มาให้ทุกคนได้ชมกันค่ะ ส่วนมุมนี้นะคะก็จะเป็นผักสวนครัวของเราเอง มีหลากหลายชนิดเลยนะคะ เมื่อวันก่อนฝนตกนะคะ ผักของเราก็จะมีสภาพอย่างที่เห็นเลยค่ะ เขียวสดงามมากค่ะทุกคน ผักนี้ก็คือชอบน้ำฝนมาก นี่นะคะ แต่ละอย่างคือแบบ สดชื่นค่ะทุกคน ละมุดของเราค่ะทุกคนคือแบบดกมาก แล้วก็มีแต่ลูกใหญ่ๆนะคะ นี่ต้นนี้อร่อยนะคะทุกคน เดี๋ยวเราจะแวะมาเปิดน้ำไว้ก่อนนะคะ เดี๋ยวจะไม่มีน้ำใช้นะ ตอนนี้แดดแรงมาก นี่นะคะ เราก็จะกดตรงนี้ขึ้นแบบนี้ เดี๋ยวอีกสักพักหนึ่งน้ำก็จะไหลมาแล้วค่ะ ทุกคนน้ำที่เราเปิดไว้เมื่อกี้นะคะ ตอนนี้เต็มถังแล้ว เดี๋ยวเราต้องไปปิดนะคะ พอเต็มถังแล้วนะคะ ก็จะล้นลงมาใส่ต้นไม้ แบบนี้เลย ก็จะมาตรงสวนของเรานะคะ ทุกคน นี่คือน้องหอยที่เราเลี้ยงไว้จ้า ข้างในคือเยอะมากนะ นี่ เดี๋ยวเราจะไปเอาอาหารมาให้หอยกันค่ะ อันนี้ก็จะเป็นภาชนะที่เราใส่อาหารมาให้หอยนะคะ เดี๋ยวเราจะไป เอาอาหารมาให้หอยกันจ้า นี่อาหารของหอยอยู่ตรงนี้จ้า จะเป็นแหนแดงค่ะทุกคน นี่ เดี๋ยวเราต้องลงไปตักในน้ำนะคะ นี่ทุกคนมีปลาด้วย น้องคือปลาสวายหรือเปล่าก็ไม่รู้ค่ะ แล้วนี่ก็จะเป็นหอย ตัวนี้หอยธรรมชาตินะคะ เราเก็บมาจาก หนองน้ำแล้วก็เอามาไว้ในบ่อแหนตรงนี้นะคะ นี่เดี๋ยวเราจะมาเก็บแหนต่อค่ะทุกคน น้ำไม่มีแล้วค่ะ เราต้อง อิบเอาแบบนี้ <laughs> เราต้องทำแบบนี้เอานะคะ แล้วก็ไปล้าง นี่ แบบนี้เลย ในนี้แอบมีปลาค่ะทุกคน ยึกยักยึกยักเลย เราก็จะเอามาเขย่าน้ำออกก่อนนะคะ เพราะว่าในแหนแดงของเรา ไม่มีน้ำทำให้มีดินเยอะนะคะ นี่เราก็จะเอาไปให้หอยกินกันค่ะ นี่ค่ะทุกคนก็จะเป็นแปลงถั่วทดลองของเรานะคะ อยากจะบอกว่าพีคสุดเลยค่ะ เราเก็บเม็ดถั่วนะคะ จากฝักสดเลยนะคะ มาปลูก นี่ทุกคนตอนนี้ก็ปลูกได้อายุ2วันแล้วนะคะ จะให้ดูนะ น้องก็กำลังงอกขึ้นมาแล้วค่ะ นี่เลยทุกคนเห็นถั่วไหม ถั่วที่ปลูกอายุ2วันนะคะ นี่ น้องงอกออกมาแล้วสมบูรณ์นะคะ ถั่วนี้นะคะสามารถปลูกได้นะคะ จากฝักสดเลย แต่ว่าต้องเป็นฝักแก่นะคะทุกคน นี่เราไม่ต้องเอาไปตากแห้งก่อนนะคะ ตอนแรกก็กะจะตากแห้ง แต่ว่าโดนฝนนะคะ ถั่วโดนฝนไปแล้วก็ เกิดรากในฝักเลยค่ะ ก็เลยเอามาปลูกเลยนะคะ ผลปรากฏว่า ทดลองผ่านค่ะ นี่เดี๋ยวจะมาติดตามดูถั่วแปลงนี้ไปพร้อมกันนะคะ จนกว่าเราจะเก็บผลผลิต เราจะดูว่าถั่วนะคะจะกลายพันธุ์ไหม จะดกเหมือนเดิมไหมนะคะ เดี๋ยวเรามาติดตามชมไปพร้อมๆกันค่ะ เดี๋ยวจะอัปเดตให้ทุกคนได้ชมกันเรื่อยๆนะคะ นี่ก็จะเป็นแปลงถั่วที่เราปลูกไว้2เดือนจะเข้า3เดือนแล้วนะคะทุกคน ปลูกไว้ตั้งแต่ก่อนเกี่ยวข้าวค่ะทุกคน แล้วก็หนีไปเกี่ยวข้าว แล้วก็กลับมาสภาพเป็นแบบนี้เลยค่ะทุกคนเห็นข้างในไหม
ทุกคน เกี่ยว
อยากจะบอกว่าข้างในนั้นนะคะ แถวแรกก็คือถั่วของเรานะคะ ดกมาก แต่ว่าแห้งหมดแล้วนะคะ กินไม่ได้แล้วนะคะ ก็คือ มีอย่างเดียวก็คือเก็บไว้ทำพันธุ์นะคะ เดี๋ยวเราจะเข้าไปดูข้างในกันค่ะ นี่ทุกคน อยากจะบอกว่า ถั่วยาวมาก จะให้ดูจ้า นี่ทุกคน นี่ถั่ว พันธุ์นี้คือดีมากเลยค่ะ ทั้งใหญ่ทั้งยาวนะคะ เหมาะสำหรับ การตำนะคะ นี่จะพาทุกคนมาดูถั่วที่เราแอบแกะไปแล้วนะคะ นี่เม็ดพันธุ์นะคะ ข้างในคือขาวงามมาก นี่นะคะ อยากจะบอกว่าเราแกะแบบนี้ไปปลูกเลยนะคะ แปลงเมื่อกี้ นี่ทุกคน คือแบบยาวมากจะให้ดู นู่นถั่ว นี่เสียดายมากเลย เราไม่มีเวลามาเก็บค่ะทุกคน นู่นข้างในคือถั่วทั้งนั้นเลยค่ะ เดี๋ยวจะพาเข้าดูแถวที่2นะคะทุกคน นี่ถั่วทั้งนั้นเลยค่ะ เสียดายมากเลย ไม่มีเวลาเก็บนะคะ เดี๋ยวเราจะเก็บถั่วที่เป็น แห้งๆแบบนี้ออกไปนะคะ เพราะว่าโดนฝนแล้วก็จะทำให้เม็ดข้างในงอกนะ เราต้องรีบเก็บไปตากแห้งก่อนนะคะ นี่นะ เก็บแบบนี้เลยจ้า เก็บไป เราจะเก็บออกให้หมดเลยนะคะ นี่ทุกคน สภาพอาจจะดูไม่ได้เท่าไหร่นะคะ แต่ว่าเม็ดข้างในคือ ยังดีนะคะ เราก็เด็ดไปเลยนะคะ เพราะว่าเราจะ ทิ้งแปลงนี้แล้วนะคะ นี่ทุกคน ตรงนี้ทุกคน เยอะมาก นี่ทุกคน ดูแถวที่2นี้คือเยอะมาก นี่นะคะ เดี๋ยวเราจะกองไว้ก่อนนะ เราจะกองไว้ตรงนี้ก่อนนะคะ แล้วก็จะไล่เก็บไปจนหมดแล้วค่อยมา เก็บเอานะคะ นี่ข้างนอกอาจจะดูไม่ค่อยสวยนะคะ เพราะว่า โดนฝนนะคะ แล้วก็เก็บออกให้หมดเลยค่ะทุกคน นี่เลยค่ะผลงานเก็บไปเก็บมาคือแบบเต็มตะกร้าแล้วค่ะทุกคน ยังเก็บไม่หมดเลยนะคะ ยังเหลืออีก2แถวนะคะ เดี๋ยวเราค่อยมาเก็บใหม่นะ นี่ก็จะเป็นส่วนที่เก็บทิ้งไปเมื่อคราวก่อนนะคะ ทุกคนจะให้ดูคือแบบ เยอะนะคะ อันนี้ก็จะเป็นกองที่2อันนี้ก็จะเป็นกองที่3แล้วตรงนี้นะคะทุกคน ก็จะเป็นกองที่4ค่ะทุกคน นี่ที่เก็บได้เต็มตะกร้าแล้ว เดี๋ยวจะพามาดูนะคะ มีตลอดสายเลย นี่ก็จะเป็นกองที่5กองที่6ค่ะทุกคน คือแบบเก็บทิ้งไปเยอะมาก แล้วก็มีบางส่วนเก็บไปให้เป็ดกินด้วยนะคะ ใส่ แมงสางอยู่ไสวะคิวเห็นอยู่บ่ เหรอ เห็นอยู่บ่ลูก เรียบร้อยเดี๋ยว3โตพุ่น4โตพุ่น นี่มาแล้ว นี่ทั้งหัวทั้งหัว2เอานี่เบิด เอ้า
เอาไปโหลดซะก่อนสาทั้งสอบเพื่อนทั้งสาน้ำมัน มึงไปซื้อกระสอบก้อนมาอยู่ ไปแล้วนี่ได้ตัวแปดคน
ยังก่อน
ไปเดียวนี่หาเดียวนี่เป็นหน้าจะคน
เอามาจักสอบล่ะ
ว้าว
หาให้กูมันเต็มเลย
เจ้าเสียวไปรถไปไถก็ให้กระสอบไปแล้วที่ละ
นะ
เขาเนี่ยนั่นทั่วไงของเรา